คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
ปลากระป๋องตราโลมา This Love
กระป๋องที่ยี่สิบสอง ครีด เอาทรงนี้เลยนะ อืม ทรงนี้แหละ เข้ากับเราสองคนดี เสียงประตูกระจกถูกเลื่อนเปิด ไม่ได้เรียกความสนใจให้กับเจ้าของร้านตัดผม ซึ่งกำลังวุ่นอยู่กับการปิดเศษผมออกจากไหล่ลูกค้าคนล่าสุดอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้มือของช่างตัดผมใบหน้าหล่อร้ายต้องอยู่ชะงักค้าง คือเสียงหวานใสที่เขาจำได้ขึ้นใจ อ้าว สวัสดีเด็กๆ สวัสดีครับ คิวยาวไหมอ่ะตอนเนี้ย ใบหน้าน่ารักของเด็กหนุ่มวาดรอยยิ้มสดใส ในตอนที่ตอบคำถามของเพื่อนร่วมงานของเขา คนตัวเล็กที่โลมาแอบชอบตั้งแต่แรกเห็น เหลือบสายตามามองกัน โดยที่รอยยิ้มหวานยังไม่จางไป พี่ครับ พี่ เออเออเออครับ คนตัวโตคงชะงักค้างนานเกินไป จึงทำให้ลูกค้าที่เขาตัดผมให้เพิ่งเสร็จต้องสะกิดเรียก เออขอโทษทีนะครับ เขากล่าวคำขอโทษ แล้วรีบปิดเศษผมออกให้จนหมด จากนั้นก็ช่วยถอดผ้าคลุมสำหรับตัดผมออกให้ เรียบร้อยแล้วครับ นี่เงินครับ ขอบคุณมากครับ โลมารับเงินจากลูกค้าในจำนวนที่พอดีกับค่าตัดผม เขาเดินเอาไปเก็บยังลิ้นชักโต๊ะ ในขณะที่เพื่อนร่วมงานกำลังคุยกับเด็กหนุ่มทั้งสองคนอยู่ จะตัดผมทั้งสองคนเลยไหมวันนี้ ครับ สองคนครับ นนท์ตอบรับคำ เพราะกับปลายตามามองเจ้าของร้าน โลมาที่บังเอิญสบตากับเด็กหนุ่มหน้าตาเรียบร้อย ก็ส่งยิ้มบางไปให้ ก็จะเลื่อนดวงตาคู่คมไปสบมองกับคนตัวเล็กที่ยืนยิ้มหวานอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าตัวเขาส่งยิ้มมาให้โลมาหรือเปล่า หรือแค่ยิ้มให้ลมให้อากาศกัน แต่โลมาคนที่หลงเสน่ห์รอยยิ้มของคนหน้าสวยก็อดไม่ได้ที่จะขอคิดเข้าข้างตัวเอง และขอรับเอารอยยิ้มนั้นเอาไว้เป็นของเขาเพียงคนเดียว ตัดทรงไหนกัน คิดไว้หรือยัง เสียงของเพื่อนร่วมงานและสติคนที่กำลังหลงกลรอยยิ้มหวานจนลืมละสายตา แต่แม้ว่าสติของเขาจะกลับมานั้น โลมาก็ยังไม่อาจละสายตาไปไหนได้ มีเพียงแค่กระเป๋าตัวน้อยที่หันไปสนใจพี่ชายตัวสูงอีกคน เจ้าตัวยกโทรศัพท์มือถือในมือขึ้นมาปลดล็อก และภาพที่เปิดค้างเอาไว้ก่อนหน้าก็ปรากฏขึ้น ทรงนี้ครับ เท่สุดๆ อืม เออ มันก็เท่จริงๆแหละ เพื่อนร่วมงานของโลมาที่ได้เห็นถึงกับหันมายิ้มเจื่อนให้เขา โลมาจึงเลือกที่จะเดินเข้าไปร่วมวงกับคนทั้งสามที่ยืนอยู่ใกล้กับบริเวณประตูหน้าร้าน ขอดูหน่อยครับ นี่ครับ คนตัวเล็กหน้าสวยหันมามองเขา เพราะกับยื่นโทรศัพท์มือถือที่เปิดภาพนายแบบหนุ่มลูกครึ่งกับทรงผม undercut สุดสั้น เป็นแบบ fade undercut เปิดโล่งท้ายทอยเซ็ตด้านบนให้เสยขึ้น เท่ไหมครับ อืม ไม่เหรอ กระป๋องช้อนสายตาขึ้นมองคนตัวโตที่ทำหน้านิ่งไม่แสดงความรู้สึกใดๆ แต่แทนที่คนตัวเล็กจะรู้สึกไม่ดีที่จะไม่ได้ตัดผมตามที่ใจอยาก กลับกลายเป็นว่าหัวใจของกระป๋องโดยน้อยๆนั้น กระตุกฮวบ ก็จะโหมกระหน่ำเต้นอย่างรุนแรง เพียงเพราะดวงตาคู่คมของคนที่มองหน้าจอมือถือเลื่อนมาสบประสานสายตากับเขา น่ารักอ่ะ หา ความเงียบเข้ามาปกคลุมบุคคลทั้งสี่ในทันทีที่โลมาพูดคำนั้นออกมาอย่างไม่มีมูลเหตุ ทุกคนจับจ้องมาที่ใบหน้าหล่อร้ายของเขา แต่โลมายังคงสบตากับคนตัวเล็กที่ตัวเองเอ่ยชมว่าน่ารักไม่ละไปไหน ไม่สนใจที่จะหันไปมองทั้งเพื่อนร่วมงานและเด็กหนุ่ม ซึ่งในตาคู่สวยปนเศร้ากำลังวูบไหวด้วยอารมณ์บางอย่าง ส่วนคนที่โดนเอ่ยชมอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ก็ถึงกับทำตาโตด้วยความตกใจ หัวใจของกระป๋องเต้นแรงจนเสียงดังหนวกหู ใบหน้าเห่อร้อนลามยาวไปถึงใบหู ดวงตาคู่หวานสารลิกด้วยความรู้สึกเขินอาย ปากอิ่มสีละเลื่อ เม้มเข้าหากันจนแน่นในทันที ป๋องเหมือนกำลังจะตายเลยอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหวเลย กระป๋องตัวน้อยร่ำร้องอยู่ในใจ เขาเขินจนหน้าจะไหม้ไปหมดแล้วในตอนนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ผู้ชายตัวสูงใหญ่ตรงหน้าตั้งใจเอ่ยชมกัน หรือแค่พูดออกมาเฉยๆเท่านั้น ถ้าหากว่าเป็นแค่คำพูดลอยๆ กระป๋องคนนี้คงหน้าแตกยับเยิน เขินฟรีเลยนะเว้ยเฮ้ย พี่ พี่ เออคิดคือคือคิดว่าตัดทรงนั้นแล้ว เออแล้วมันจะ เออจะเฮ้ยอะไรเนี่ย คนตัวเล็กที่พยายามจะถามถึงความหมายของคำว่าน่ารักที่อีกคนพูดออกมา แต่ก็ยากลำบากถ้ายังพูดติดอ่างให้รู้สึกรำคาญตัวเองโวยวายเสียงดังเพราะกระสายหน้าแรงๆ เหมือนตั้งใจจะไล่ความประหม่าและเร่งสติกลับเข้าตัว พี่คิดว่า ตัดทรงนั้นมันไม่เข้าหรอก เออใช่ ใช่เลย เพื่อนร่วมงานของโลมารีบเห็นด้วยทันที ไม่เข้า ไม่เข้าเลยสักนิด เหรอเหรอครับ ใช่น้อง หน้าตาน่ารักแบบเราสองคน พี่ว่าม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 าเลย พี่จะจัดการให้ ชายหนุ่มรูปร่างผอมสูง รีบดึงนนท์ให้มานั่งบนเก้าอี้ตัดผมของเขา เพราะรู้ดีว่าโลมาเพื่อนร่วมงานที่เป็นเจ้าของร้านนะ คงอยากตัดผมให้กับเด็กอีกคนแน่ๆ มองตาก็เห็นไปถึงหัวใจหมดแล้ว นายตัดให้น้องนะ นาวี อืม โลมาตอบรับคำเพื่อทันที ไม่มีท่าทางขบคิดใดๆแม้แต่เสี้ยววินาที มาครับ แล้วหันกลับไปพูดกับคนตัวเล็กที่แก้มเยอะๆของเจ้าตัวแดงจนน่ามอง ครับ กระป๋องตัวน้อยก้มหน้างุดจนปลายคางมนชิดหน้าอกในตอนที่เท้าทั้งสองข้างก้าวผ่านลำตัวหนาของเจ้าของร้านตัวโต เขาได้กลิ่นน้ำหอมผู้ชายอ่อนๆจากตัวคนพี่ด้วยนะ มันเป็นกลิ่นสดชื่น แต่ก็ลึกลับจนน่าค้นหา และคนตัวเล็กเองก็อยากจะลองค้นหาดูเหมือนกันนะ เมื่อกระป๋องนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเก่งของเจ้าของร้านผ้าคลุมสีเทาเข้มที่ใช้สลับกันเศษผมเปื้อนเสื้อผ้าก็ถูกยกขึ้นมาคลุมให้เขาในทันที เจ้าของมือใหญ่จับกระชับปลายผ้าที่บริเวณรอบคอเล็กอย่างพอดี ไม่แน่นจนอึดอัด ก็จะใช้ไม้หนีบเหล็กตัวน้อยหนีบเอาไว้ที่ด้านหลังตรงท้ายทอย ดวงตาคู่กลมมองทุกการกระทำของคุณช่างตัดผมผ่านกระจกใสใบใหญ่ ผู้ชายที่ยืนอยู่ด้านหลังเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เพียงแค่ได้มอง โดยที่อีกคนก็ไม่รู้ตัว หัวใจดวงน้อยๆของกระป๋องก็เต้นเร็วกว่าเดิมแล้ว และยิ่งเป็นในตอนที่คนมีเสน่ห์มองเข้ามาในกระจกใสบานเดียวกับเขา เราทั้งสองคนสบตากันอย่างตั้งใจ หัวใจของกระป๋องก็เต้นโครมคราม ก่อนจะได้ยินเสียงระเบิดดังตุ้ม ตุ้ม นี่กระป๋องตายไปเลย โลมาส่งยิ้มมีความหมายไปให้น้อง เขาเองก็รู้สึกเหมือนอุณหภูมิในร่างกายเริ่มเผาร้อน แอบเคอะเขินกับใบหน้าสวยของคนตรงหน้า แม้ว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่เคยตัดผมให้น้องก็ตาม น่ารักโคตรๆเลย เอิ่ม ตัดเลยไหมสระผมหรือเปล่า เป็นคำถามที่โง่สุดๆในชีวิตไปเลย เพราะมันควรจะถูกถามตั้งแต่ก่อนพาน้องมานั่งบนเก้าอี้ตัดผมแล้วนะ และถ้าน้องบอกว่าอยากสระผมขึ้นมาจะทำยังไง โลมาคนโง่เอ้ย ตัดเลยครับ ไม่สระ เออ โชคดีไป บทสนทนาของพวกเรามีเพียงเท่านั้น กระป๋องก็เขินจนเม้มปากแน่นไม่กล้าพูดอะไรอีก ดวงตาคู่กลมเลื่อนต่ำหลบลงไปมองพื้น และเขาก็ได้ยินเสียงคนตัวโตหัวเราะหึเบาๆด้วยล่ะ แต่ว่ากระป๋องก็ไม่กล้าเงยขึ้นไปมองอีกคนหรอก เขากลัวว่าถ้ามาเอิญได้สบตากันเข้า หัวใจดวงน้อยๆคงระเบิดหลุดออกมาจากหน้าอกแน่ๆ โลมาเริ่มตัดผมให้น้องตามทรงที่คิดเอาไว้ เขาเริ่มจากการแบ่งผมเป็นช่อ ระดับความยาวผมของลูกค้า ใบหน้าสวยยาวจนระต้นคอขาว ปลายผมเริ่มงอบานออกจนสามารถรัดเป็นจุกได้ คิดแล้วคนโตๆชักอยากจะลองมัดจุกให้น้องดูเหมือนกันนะ คงน่ารักน่าดูเลยแหละ หลังจากแบ่งช่อผมจนเสร็จ ช่างตัดผมคนเก่งก็ลงมือตัดให้อย่างเชี่ยวชาญ ดวงตาคู่คมฉายแววความตั้งใจและมีสมาธิสุดๆ ไม่มีการวอกแวก แม้แต่เหลือบสายตามองน้องให้เขินอายก็ไม่มี จึงทำให้ลูกค้าตัวเล็กแอบมองคนพี่ได้มากตามใจที่ต้องการ เช่นเดียวกันกับนนท์ที่นั่งตัดผมอยู่ข้างๆกัน โลมาค่อยๆตัดผมให้น้องด้วยความตั้งใจ เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดใดๆแม้แต่นิดเดียว จนมาถึงการตัดแต่งทรงผมด้านหน้า คนตัวโตจึงเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าลูกค้า เงยหน้าหน่อยครับ หลับตาด้วยนะ เอ๊ะ กระป๋องรีบหลับตาลงตามคำบอกของคุณช่างตัดผม จากนั้นปลายคางมนก็ถูกมืออุ่นเชยให้เงยหน้าขึ้น กลิ่นหอมอ่อนๆจากมือของพี่ทำเอาลมหายใจของกระป๋องสะดุด แถมใบหน้าหวานก็เผาร้อนขึ้นกว่าเดิมซะอย่างนั้นเลย โลมาอมยิ้มให้กับความน่ารักของคนตรงหน้า แก้มย้อยของน้องแดงขึ้นมาอีกแล้ว เขานึกอยากจะลองจิ้มมือลงบนแก้มของน้องสักครั้ง อยากรู้ว่ามันจะนุ่มขนาดไหนกันแน่นะ แล้วกลิ่นจะหอมเหมือนตัวน้องหรือเปล่า เสร็จแล้วครับ อ่าครับ เสียงแบตเตอเลี่ยนและกรรไกรตัดผมหยุดลง หลังจากที่ใช้เวลาในการตัดแต่งทรงผมไปกว่า ยี่สิบ นาที ซึ่งช่างตัดผมคนเก่ง มั่นใจว่าทรงนี้เหมาะกับหน้าตาน่ารักของน้องสุดๆ โอ้ กระป๋อง น่ารักจริงๆด้วยอ่ะ โนนน่ากระป๋องหันไปหาเพื่อนรักที่ตัดผมเสร็จก่อนเขาได้สักพัก นนท์ก็น่ารักเหมือนกันนั่นแหละ แล้วเอ่ยชมเพื่อนกลับไปเช่นกัน เพราะผมทรงที่พี่ช่างตัดผมอีกคนตัดให้เพื่อนเขา ก็เข้ากับใบหน้าน่ารักของนนท์มากเลย ดูแล้วเหมือนคุณหนูตัวน้อยๆ ที่แสนจะเรียบร้อยเหมาะกับนนท์ที่สุด น่ารักทั้งสองคนเลยครับ ช่างตัดผมตัวผอมสูง พูดด้วยรอยยิ้มกว้าง แล้วหันไปหาเจ้าของร้านเพื่อขอแรงสนับสนุน ใช่ไหมนาวี เออ น่ารักทั้งคู่เลย ขอบคุณครับ นนท์ปลายตามองคนที่พูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น หัวใจของเขาพานเต้นละลัวด้วยความเขินอาย อยากจะมีโอกาสได้ตัดผมกับพี่เขาสักครั้ง แต่ก็ไม่กล้าเอ่ยขอเพราะกลัวถูกมองว่าไม่ดี เอ่อ ค่าตัดผมเท่าไหร่ครับพี่ บทสนทนาที่เขากล้าพอที่จะพูดคุยกับคนที่แอบชอบคงมีแค่นี้ แต่สำหรับนนท์แล้วก็ถือว่าดีกว่าไม่มีโอกาสได้พูดคุยกัน จ่ายรวมหรือจ่ายแยกครับ จ่ายรวมเลยครับ คนตัวเล็กท่าทางเรียบร้อย อมยิ้มจนแก้มเกร็ง เขินอายกับแค่เพียงคำถามที่ไม่ได้มีความหมายมากมายอะไร แต่อย่างน้อยดวงตาคู่คมของคนตัวโตกว่าก็มองมาที่เขาบ้าง กระป๋อง เดี๋ยวนนท์จะจ่ายให้นะ ไม่เอา เถอะนะ นนท์อยากจ่าย นนท์ประวิตรเอ่ยคำขอร้องด้วยน้ำเสียงติดจะอ้อน ซึ่งเขาทำบ่อยครั้งเมื่ออยากให้เพื่อนตามใจ โอเคก็ได้ แต่ให้ป๋องเลี้ยงข้าวนะ เอาแบบนั้นก็ได้ เมื่อได้อย่างที่ใจต้องการ นนท์ก็เผยรอยยิ้มน่ารักออกมา เขาหันกลับไปหาคนตัวโตที่ทำให้หัวใจตัวเองหวั่นไหว โดยที่รอยยิ้มยังไม่จางลงไปจากใบหน้า คิดรวมกันเลยนะครับ สองร้อยครับ หา ฮะ โลมาหันไปมองอีกสองคนที่ร้องประสานเสียงออกมาพร้อมๆกัน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องตกใจขนาดนั้นด้วย ก็แค่ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เท่านั้นเอง ซึ่งจริงๆก็แค่ไม่ได้คิดค่าตัดผมกับเจ้าของรอยยิ้มหวานที่เขาชอบ ไม่เห็นจะต้องแปลกใจอะไรเลย เป็นอะไรกันเหรอครับนั่น เจ้าของร้านยังคงจับจ้องอยู่ที่ใบหน้ากลมสวยของเด็กหนุ่มที่เขาชอบ ตกใจอะไรฮึเราอะ แล้วเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงละมุนจนเพื่อนร่วมงานยังประหลาดใจ คือ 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 เออพี่คิดผิดหรือเปล่าครับ ก็ไม่นี่ ทำไมเหรอ กระป๋องที่มั่นใจว่าตัวเองอ่านป้ายราคาหน้าร้านมาไม่ผิด ก็ยังอดที่จะเดินไปเปิดประตู แล้วอ่านราคาบนกระดานดำที่ตั้งไว้หน้าร้านซ้ำอีกครั้งเพื่อความแน่ใจไม่ได้ สะซอยตัดสองร้อยบาท คนตัวเล็กอ่านวนไปวนมาสองรอบ ก่อนจะหมุนตัวกลับเข้ามาหาคนในร้านทั้งสามที่กำลังจ้องมองอยู่ คนละสองร้อยไม่ใช่เหรอพี่ นั่นสินาวี ตัดผมสองร้อยนี่นา อืม ก็สองร้อยไง แต่ว่าน้องตัดสองคนนะ ใช่ แต่คิดแค่สองร้อยครับ เจ้าของร้านยืนยันด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง ใบหน้าหล่อร้าย ไม่แสดงอาการใดๆทั้งสิ้น ทั้งที่ในใจแอบยิ้มให้กับท่าทางขบคิดของคนตัวเล็กที่ยืนอยู่หน้าประตูร้าน สองร้อยครับ นี่ครับพี่ ขอบคุณครับ โลมารับเงินมาจากเด็กหนุ่มตรงหน้า เขาส่งยิ้มนิดหน่อยให้เจ้าของเงิน จากนั้นก็เลื่อนสายตากลับไปหาคนตัวเล็กที่ยังทำหน้าสงสัยไม่เลิก ไว้มาอีกนะครับ กระป๋องผงาดตัวเล็กน้อย เมื่อรับรู้ได้ถึงคำเอ่ยชวนของคนหน้าร้าย ความรู้สึกเขินอายที่หายไปก่อนหน้ากลับคืนมาอีกแล้ว ครับ แต่ก็ยังมีสติที่จะตอบรับคำชวน นนไปเถอะ แล้วก็รีบชวนเพื่อนออกมาจากร้านก่อนหัวใจจะวาย เขินอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย ขอบคุณนะครับพี่ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ คราวนี้โลมาไม่ได้เป็นคนพูด แต่มาจากเพื่อนร่วมงานของเขา ซึ่งทำหน้าที่เดินไปส่งเด็กหนุ่มทั้งสองคนถึงประตูร้านด้วยรอยยิ้มใจดี ส่วนโลมาน่ะเหรอ หัวเราะเบาๆ อย่างคนมีความสุขกับตัวเองอยู่นะสิ ช่วงเวลาหลังเลิกงาน เพื่อนร่วมงานของเขากลับไปแล้ว โลมาจึงอยู่เพียงคนเดียวในร้าน ที่ซึ่งด้านบนเป็นห้องพักส่วนตัวของเขา แต่ก่อนที่จะขึ้นไปพักผ่อนบนห้อง เจ้าของร้านก็ไม่ลืมที่จะตรวจเช็คดูแลความเรียบร้อยอีกครั้งเช่นทุกวัน และขณะที่เขานำนิตยสารเล่มที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานมาเก็บใส่ในชั้น โลมาก็พบว่ามีของบางอย่างที่แปลกตาวางอยู่ เอ้า ซึ่งสิ่งที่โลมาได้เจอทำให้แปลกใจไม่น้อย ใครลืมไว้นะ ชายหนุ่มพึมพำกับตัวเองในขณะที่จับจ้องดูชีตเรียน ซึ่งไม่รู้เลยว่าลูกค้ารายไหนเผลอลืมวางเอาไว้บนตู้นิตยสารกัน ดวงตาคู่คมกวาดมองไปทั่วเอกสารแผ่นแรกของชีตเรียนชุดนั้น และได้พบชื่อเจ้าของที่มุมบนขวามือพร้อมเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งเขาก็แอบแปลกใจนิดหน่อยว่าเด็กสมัยนี้ต้องเขียนเบอร์โทรศัพท์ไว้บนชีตเรียนกันแล้วหรือไงกันนะ จากนั้นเขาก็จึงหยิบชีตเรียนที่ถูกเจ้าของลืมเอาไว้ขึ้นมา หวังจะนำไปเก็บในลิ้นชักโต๊ะ เผื่อว่าเจ้าของจะกลับมาเอาในวันพรุ่งนี้ เฮ้อ แต่แล้วก็ต้องชะงักฝ่าเท้า เมื่อมีกระดาษจดหมายลายน่ารักสีเหลืองอ่อนหล่นออกมาจากด้านในล่วงลงไปอยู่บนพื้นร้าน คนตัวโตจึงก้มลงไปหยิบขึ้นมาหมายจะสอดเก็บเอาไว้ที่เดิม แต่โลมาก็ต้องหยุดการกระทำนั้น เมื่อเขาได้เห็นชื่อของใครบางคนที่ถูกเขียนเอาไว้บนกระดาษจดหมายซึ่งพับอยู่ ถึงคุณนาวีเจ้าของร้านตัดผมคนใจดี ช่วยเปิดจดหมายนี้อ่านหน่อยนะครับ โลมาขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจ เขากำลังสงสัยว่าชื่อนาวีที่เป็นเจ้าของร้านตัดผม จะมีคนอื่นนอกจากเขาอีกไหม และหากว่าไม่มีก็หมายความว่าจดหมายฉบับนี้เป็นของเขาอย่างนั้นสินะ ตั้งใจทิ้งเอาไว้อย่างนั้นเหรอ นนท์ปวิทย์ เจ้าของร้านใบหน้าหล่อร้ายยืนชั่งใจอยู่สักพัก ยังไม่รู้เลยว่าควรจะเปิดอ่านข้อความตามคำขอร้องของตัวหนังสือที่ถูกเขียนเอาไว้ดีไหม ซึ่งโลมาก็พอจะรู้ว่า เด็กหนุ่มเจ้าของชื่อที่อยู่มุมบนของชีตแผ่นแรกรู้สึกบางอย่างกับเขา เพราะการกระทำของน้องก็ไม่ต่างจากเขาที่ทำกับเพื่อนเจ้าตัว นั่นก็แปลความหมายได้ว่าเด็กนนท์คนนั้นคงจะชอบโลมา เช่นเดียวกันกับที่โลมาชอบเพื่อนของนนท์ วุ่นวายแน่ๆงานนี้ พี่ครับ สุดท้ายโลมาก็ตัดสินใจเปิดอ่านข้อความในกระดาษจดหมายสีเหลือง เขาอ่านออกเสียงเพียงสองคำแรกเท่านั้น จากนั้นความเงียบของร้านทำผมก็กลับมาเช่นเดิม เมื่อเจ้าของร้านอ่านข้อความบนกระดาษเงียบๆในใจ พี่ครับผมชื่อนนท์ เราเคยเจอกันแล้วหลายครั้ง ในตอนที่นนท์เดินผ่านร้านตัดผมของพี่ เริ่มแรกนนท์ก็ไม่กล้าเข้าร้านพี่เพราะรู้สึกอาย แต่แล้วก็มีโอกาสได้เข้าร้านของพี่จนได้ นนท์เคยมาตัดผมที่ร้านของพี่เมื่อสามอาทิตย์ก่อน พี่จำนนท์ได้ไหมครับ ที่มากับเพื่อนตัวเล็กน่ารักยิ้มหวาน คนที่พี่ตัดผมให้นะครับ คนนั้นนะชื่อว่ากระป๋องครับ ถึงแม้ในวันนั้นพี่จะไม่ได้เป็นคนตัดผมให้นนท์ แต่นนท์ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้อยู่ใกล้พี่ขนาดนั้น พี่อาจจะมองว่านนท์เป็นคนขี้ขลาดที่ไม่กล้าบอกความรู้สึกกับพี่ตรงๆด้วยตัวเอง และนนท์ก็คงต้องยอมรับว่านนท์เป็นคนขี้ขลาดมากๆเลยล่ะครับ <laughs> แต่พี่ครับ คนขี้ขลาดคนนี้อยากจะบอกกับพี่ว่า นนท์ชอบพี่นะครับ กระป๋อง จดหมายลายมือน่ารัก ถูกอ่านจนถึงบรรทัดสุดท้าย แต่แทนที่โลมาจะสนใจว่าคนที่บอกชอบเขาชื่ออะไร เขากลับสนใจชื่อของเพื่อนที่ถูกแนะนำเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ตัวเล็ก ยิ้มน่ารัก อืม และเห็นด้วยกับคำจำกัดความถึงคนที่เขาสนใจ คนตัวโตพับจดหมายกลับให้เหมือนเดิมที่สุด เขาตั้งใจแล้วว่าคงไม่เก็บจดหมายฉบับนี้เอาไว้แน่ หาหาว่าพรุ่งนี้เจ้าของกลับมาเอาชีต ที่คงหมายถึงมาเอาคำตอบจากเขาด้วย โลมาก็จะคืนให้ไปทั้งหมด ซึ่งเขาคิดว่ามันเป็นการปฏิเสธที่สุภาพที่สุดแล้ว แต่แล้วเมื่อเจ้าของมือใหญ่เปิดชีตขึ้นมาสามแผ่น เพื่อที่จะเก็บจดหมาย ก็ต้องสะดุดตากับข้อความที่มุมล่างขวามือ ซึ่งมีชื่อของคนสองคน พร้อมคณะเรียน รวมถึงเบอร์โทรศัพท์มือถือเขียนอยู่ด้วย เปิดเผยกันสุดๆ สถาปัตย์เหรอฮะ คนตัวโตยิ้มออกมาอย่างไม่เข้าใจตัวเอง แค่เพียงได้เห็นชื่อคณะที่ตนเคยเรียนมาก่อน แม้ในเวลานี้เขาจะไม่ได้ทำงานตรงสายที่ตนเองเรียนจบมา แต่ก็ยังรู้สึกถึงช่วงเวลายากลำบากในการเรียนได้ดี แต่ที่จริงแล้วข้อความที่เขียนว่า คณะสถาปัตย์ชั้นปีที่สองด้วยลายมือน่ารัก ซึ่งแตกต่างจากในกระดาษจดหมายสีเหลือง ไม่ได้เรียกรอยยิ้มให้เขาเท่ากับ ปาฏิหาริย์ชื่อจริงของใครบางคนที่มาพร้อมกับ กระป๋อง ศูนย์แปดหนึ่ง ชื่อเล่นและเบอร์โทรศัพท์ ที่แม้ว่าจริงๆแล้วบนกระดาษจะไม่ได้มีเพียงชื่อเดียวก็เถอะ นนท์ปวิทย์ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกห้าสอง นนท์ ปาฏิหาริย์ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกเก้าสี่ กระป๋อง คณะสถาปัตยกรรม ปีสอง หากพบเจอชีตเรียนฉบับนี้ที่ไหน ขอความกรุณาส่งคืนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ และที่สำคัญ ชื่อแรกนั่นมาเอาไว้ด้วยไฮไลท์สีชมพูสะดุดตา แต่สำหรับโลมากลับกลายเป็นชื่อด้านล่างต่างหาก ที่ประทับใจเขาตั้งแต่แรกเห็น ปาฏิหาริย์เหรอ ต้องเป็นคนขี้ลืมขนาดไหนกันนะ ถึงต้องแจกเบอร์ไว้บนชีตเรียนแบบนี้ น่ารักกันจริงๆเลย โลมาละความสนใจจากชีตเรียนในมือ แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเขากลับไม่เลือนหาย ชื่อจริงของคนตัวเล็กยังวนเวียนอยู่ในสมอง แอบคิดเอ่ยชมไปถึงพ่อแม่ของน้องด้วย ที่ตั้งชื่อลูกชายได้น่าประทับใจ เช่นเดียวกับที่สวรรค์สร้างน้องขึ้นมา ให้มีใบหน้าน่ารักและรอยยิ้มสดใสได้ขนาดนี้ หากมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ทางใจกับน้องสักวันหนึ่ง เขาก็อยากจะเข้าไปกราบขอบคุณพ่อแม่ของน้องสักครั้งจริง <laughs> แค่คิดมาถึงตรงนี้ รอยยิ้มน้อยๆก่อนหน้าก็กว้างขึ้นจนแก้มยกสูง คนตัวโตก็รู้สึกคันหัวใจยุบยิบที่คิดเผลอไปไกลถึงขนาดนั้น ทั้งที่เวลานี้เขาก็แอบมองน้องมานานเป็นปี ก็ยังไม่เคยได้บอกความรู้สึกออกไปเลย เรียกได้ว่าโลมานะขี้ขลาดกว่านนท์เสียอีก เจ้าของร้านตัดผมใบหน้าหล่อร้าย จัดการตรวจสอบความเรียบร้อยของร้านจนเสร็จ จากนั้นเขาก็พาตัวเองขึ้นมาอยู่ในห้องนอน โดยที่ไม่ลืมจะหยิบชีทเรียนของเด็กทั้งสองคนที่ลืมเอาไว้ติดมือมาด้วย แม้จะยังไม่มั่นใจว่าจะเอาอย่างไรกับชีทเรียนชุดนี้ดี จะรอให้นนท์มารับคืนไปในวันพรุ่งนี้ หรือว่าโทรไปตามเบอร์ที่ทิ้งเอาไว้ดี แบบไหนดีนะ แล้วเบอร์ไหนดีล่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า แปด แปด สวัสดีครับ ปาฏิหาริย์ใช่ไหมครับ สุดท้ายแล้ว โลมาก็เลือกในสิ่งที่ใจตัวเองต้องการ ใช่ครับ จากไหนครับ พี่โลมาครับ เจ้าของร้านตัดผมนาวาวี พี่นาวี <laughs> ครับ นั่นเป็นครั้งแรกที่โลมากับกระป๋องได้คุยกันผ่านทางโทรศัพท์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ทางใจของเขามาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าหากย้อนเวลากลับไปได้ โลมาก็อยากจะขอบคุณนนท์อีกครั้ง ที่กล้าแสดงความรู้สึกกับเขาด้วยวิธีเขียนจดหมายแบบนั้น แม้ว่าเขาจะเคยขอบคุณนนท์ไปแล้วครั้งหนึ่ง ที่น้องเข้าใจความรู้สึกของเขา ซึ่งมีต่อเพื่อนรักของเจ้าตัว โดยที่นนท์ยอมรับ และก็ยังคงเป็นเพื่อนกับกระป๋องได้อย่างสนิทใจ โลมานับถือนนท์ในเรื่องนี้จริงๆ จากใจเลย สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ yeah.
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio